อ่าสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server PRONTERA ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเค ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ มารีวิวประดับนะ ประดับข้างใหม่นะ เป็นประดับอาชีพข้างซ้ายนะครับผมนะ อัปเกรด Power Hunter นะครับผมนะ ปกติประดับอันเก่าก็จะเป็นอัปเกรด Ability Hunter ใช่ไหม อันนี้ Power ก็จะเป็นประดับซ้ายประดับอาชีพที่มาเข้ามาใหม่นะ โอเคครับผมความสามารถของประดับอาชีพข้างซ้ายของ Hunter เนี่ยก็จะ สามารถใช้ได้สาม skill นะ เป็น skill Arrow Storm เวลสิบนะ เป็น Focal Eye เป็น skill buff เวลสิบแล้วก็เป็น skill Damage อ่า damage หมู่อ่ะเป็น Focus Arrow Strike นะเลเวลห้าโอเค ทั้งหมดมาทั้งหมดเนี่ยสาม skill อ่าไอ skill นี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้เพิ่มน้ำหนักที่ผมใช้เอง มาสาม skill นี้ อ่าสอง skill แรกแล้วก็ skill สุดท้าย อ่า แล้วก็ทุกๆการอัปเกรด อ่า Steel Claw อ่า จะเพิ่มความเสียหายของ skill Focus เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่า เดี๋ยวนะ เป็น skill อันไหนเนี่ย อ่า Steel อ่า skill นี้เป็น skill เป็น skill นกอ่ะ อ่า เป็น skill นก ยังไงทุกคนอัพอยู่แล้วกราฟให้เต็มไปมันก็จะเพิ่มอัตโนมัติเองนะ แล้วก็ทุกๆการอัพ skill ไอ Beast Bane อะไรเนี่ย skill หมาเนี่ยที่เพิ่ม เอ ที เค เนี่ย ปกติเขาก็อัพกันหมดแล้ว เพราะว่า point มันเหลือถูกไหม ก็จะเพิ่มความแรงของ Arrow Storm เนี่ยยี่สิบอ่า ก็คือมีสอง skill เนี้ย ไอ skill ที่เราได้มาคือก็จะแรงสุด อ่า ก็คืออัพไว้ ครับผมก็มี อ่า อสองนะ โจมตีทุกขนาดสิบอ่า แล้วก็ลด delay skill Focus เนี่ย อีกร้อยก็คือไม่ติด delay เลย ก็คือโฟได้เรื่อยๆเลย ใครมี macro ก็ใช้ macro ไปเลยโหดๆเลยนะอ่าโอเคครับผมก็ ของที่ไปก็ประมาณนี้นะ ผมจะเน้นเป็นของดูด อ่าจริงๆใส่แบบพวกของดูดดีกว่า เพราะว่า mana ที่ใช้เยอะ ตัวโฟกัสเนี่ยจะใช้ที่อ๋อ mana ครั้งละสามสิบต่อหนึ่ง skill แล้วก็เป็น skill Arrow Storm เนี่ยใช้ทีละสี่สิบแปดซึ่งกิน mana มหาศาลมาก อ่าผมก็ลองไป test มาดูก็ได้พวกของดูดมาเป็นพวก อ่าไลเวิร์ด อ่าเป็นอ่าปีกวาอ่าจริงๆมันมีหลายส่วนนะมันจริงๆมีพวก orb พวกอะไรที่แบบว่า ใช้ดูด mana ได้อ่าแล้วผมก็ใส่เป็นการ์ด อ่า เพิ่ม mana ตอนฆ่ามอนตายมันก็ยังช่วยเพิ่มขึ้นมาหน่อย อาจจะแบบไม่ได้เต็มหลอดอ่าแต่บางทีก็ มันก็ช่วยลดลดหน่อยอ่ะช่วยกันช่วยลดการใช้ mana ขึ้นไปเยอะอยู่ โอเคครับผมอ่ะพอกด buff กดอะไรเนี่ย คือตัวของผมเนี่ย status ดันมาที่ร้อยเจ็ดสิบรวม ก็คือเก้าสิบเก้าบวกเจ็ดสิบเอ็ดก็คือ ร้อยเจ็ดสิบรวมอ่าเดี๋ยวผมจะไป test อ่า map Magma จะไป test แค่สอง map นะ เดี๋ยวจะไป test map Magma ก่อน ป่ะโอเค เดี๋ยวขอ เข้าไปชั้นสองก่อนเลย โอเคแล้วก็ประดับมันจะออกมา เน้นพวกสาย skill อ่า อย่างพวก buff เนี่ย buff ตัวเนี้ยที่มันให้มาเนี่ย Falcon Eye เนี่ยก็จะอยู่ได้แค่สามสิบวินะต้องคอยกดบ่อยๆอ่าอย่างผมเนี่ยพอกดแล้วมันจะได้ damage เพิ่มแล้วก็ได้อห้าทำให้ dex ผมเนี่ยดันไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้ โอ้ผมติดเออดิกไม่ได้เอายาแก้มาด้วย เดี๋ยวรอก่อน โอเคครับผมก็ เอาเป็น skill นี้ก่อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะ test เป็น skill Arrow Storm อ่ะผมตั้งไว้ตรงนี้นะตัว R โห นี่ก็ ดอกละสามหมื่นกว่า ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมันจะมีติดอ่า มันจะติด cooldown นะไอตัว skill Arrow Storm เนี่ยมันจะติดเป็น cooldown ก็คือ cooldown skill เดียวอย่างที่เห็นเลย ก็ต้องรออ่าใช้ของพวกลด delay ไม่ช่วยนะยังไงก็คือ skill เนี้ยมันติดแน่ๆก็อาจจะต้องแบบ เอาไว้สายลาก อ่าพยายามลากแล้วก็เคลียร์มอนชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้มันอาจจะแบบว่าใช้ skill ได้ไม่ต่อเนื่องอ่าแต่ก็ แรงแล้วก็ใช้ทีเดียวจบ อ่า อย่างเงี้ย แรงนะ อ่าพวกตัวอื่นก็ดอกละสองหมื่นถ้าเป็น อาจจะเข้าสามหมื่นสี่หมื่นถ้าเป็น Nightmare Nightmare ก็สามหมื่นหกอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองเป็น skill focus บ้างนะ โฟกัสเนี่ยมันจะ หมู่เหมือนกันแต่เป็นหมู่แบบแถวตรง เวลาลากก็ลากให้มันแบบว่าเดินเรียงตามแถวเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยไปทีเดียวอ่าพยายามให้มันอยู่ในแถวเดียวกัน อย่างผมเนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ต้องเดินเรียงตรงมากแต่ก็พยายามให้มันตรงๆกันหน่อย อ่าแต่ถ้ามันรวมเป็นเกาะเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยอ่าเราใช้เป็น Arrow Storm ก็ได้โหดอกหนึ่งก็คิดเดียวก็ปิวเลย อ่า ประมาณนี้ อ่าครับผมเดี๋ยวลองไป test หุ่นบ้าง อ่าเดี๋ยวลองไป test หุ่นบ้าง อ่ะ ก็คือ skill focus เนี่ยคือมันจะมี อ่าการ skill คิ อ่าซึ่งผมไป test กันมาแล้วเวลา เราทำตัว hunter ที่มีคีแบบร้อยร้อยกว่าขึ้นไปเนี่ยเวลา skill ตอนที่มันมีคีอ่ะ มันจะ มันจะแรงมากคือมันจะแรงสองเท่ากว่าเลยกับตัวที่ def หนานะอ่านี่ผม เขามาบอกให้ดูแล้วอ่ะอย่างปกติแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมใส่หูมูลโฟเลย อย่างปกติแล้วเนี่ยผมโฟทีละหกพัน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่อ่ะ อันนี้ติดคีอันนี้อันนี้ไม่นับนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมหา Apocalypse ก่อน อ่ะ อันนี้ผมโฟทีละเจ็ดพันเห็นไหม อันนี้ติดคีอันนี้คือโฟแล้วติดคีดอกละสองหมื่น อ่ะบางครั้งมันจะติดคีให้เวลาโฟ แต่โฟหลักๆแล้วเนี่ยมันโฟดอกละหกพัน อ่าเดี๋ยว Falcon Eye ก่อน อ่ะโฟดอกละเจ็ดพัน พอนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองตี ผมลองยิงให้มันติดหูมูลก่อนแล้วกัน อ่ะ test ตอนที่มันแบบว่า ถ้ามัน อ่ะพอติดหูมูลแล้วเนี่ย อ่ะโฟดอกละสองหมื่นเลยเห็นไหมอ่ะโฟดอกละสองหมื่นสามเลย ก็คือว่าถ้าเราทำ hunter เนี่ย ให้มันเป็นคีร้อยหรือร้อยกว่าเนี่ย โอกาสที่จะโฟแบบโฟคีอ่ะ ก็คือโฟคีมันจะแรง ก็คือ one hit Apocalypse แน่นอน ถ้าเราทำตัว เป็นคีมาประมาณนี้ อ่ะ ก็คือ หลักๆก็คือใช้แค่สาม skill ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะสำหรับ อ่า สำหรับไอ้ Power Hunter เนี่ย ไอ้ประดับซ้ายของประดับอาชีพฮันนะ ก็จะมีสาม skill เป็น skill buff skill หนึ่งอ่า skill นี้ Falcon Eye skill แรกเป็น skill buff อ่า buff มันก็ช่วยเพิ่ม damage มีออแล้วก็เพิ่มคีด้วย อ่า แล้วก็ มีสอง skill เป็น skill โฟ ซึ่ง skill โฟเนี่ยใช้ได้รัวๆเลย อ่า ใช้ได้รัวๆแล้วก็มันใช้ mana น้อยกว่า Arrow Storm ด้วย ก็ลองดูครับ หรือว่าจะเล่นควบควบกันไปก็ได้ อ่า อย่างแบบ ระหว่างลากมา ระหว่างลากมาเรา เราติด อ่า cooldown ของ skill Arrow Storm อยู่เนี่ย อ่ะ เราก็ใช้โฟช่วยเล่น เราจะเล่นคู่กันก็ได้นะ แล้วแต่ลองเอาไปเล่นดู แต่ผมมองว่า หลักๆแล้วเนี่ย อ่า skill โฟเนี่ย น่า น่าจะดีสุด น่าจะดีเลย มันมีโฟคีได้ แล้วก็ไม่ติด ไม่ติด delay ไม่ติด cooldown เลย คือใช้ได้รัวๆ คือแบบ macro ใช้ก็ปับปับเลย นะ ประมาณนี้ อ่า ก็คือมีแค่สาม skill หนึ่ง หนึ่ง skill buff สอง skill damage อืม ครับ ก็ประมาณนี้ รีวิวแค่นั้นแหละ อ่า มันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก มันก็ ถือว่าโกงอยู่นะ ถือว่าโหดเลย ก็จะเป็น ประดับ Hunter สาย skill แล้วกัน เพราะว่า Ability Hunter อันเก่าประดับขวาเนี่ย ก็จะเน้นไปทางสายยิงไว เอส พี ดี นกออกอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นสาย skill โฟ Arrow Storm ถ้าใครชอบสาย skill อย่างผมเนี่ย ชอบเล่นแบบ double อะไรเงี้ย เปลี่ยนมาเป็นพวกโฟนะ อ่า ผมว่าน่าจะสนุก อ่า กับพวกมอนใหญ่ๆ ก็คือโฟทีเดียวหาย ยิ่งทำสายคีมาก็คือแบบทีเดียวปิวเลยอะไรประมาณนี้ ผมว่า โหดเลยนะ แล้วยิ่ง แต่แค่ว่าก็ต้องดูคำนวณเรื่องมานาด้วยอ่าบางทีมันถ้าของดูดน้อยไปเนี่ยมันดูดมานาไม่ทันเพราะว่ามานามันกินเยอะ อ่าครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ารีวิวให้ดูแบบคร่าวๆเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปนะโอเคก็ไปหาลองดูไปหาเล่นเพราะว่าตอนนี้โห อ่า อะไรนะโทเค็นตอนนี้เขาก็รับกันหลายหมื่นอยู่ครึ่งแสนบาทได้เลยนะลองไปเปิดไปหากันดูอ่าเผื่อใครอยากจะไปสุ่มไป ไปลุ้นนะไปลุ้นทำประดับได้มาก็โอ้โหฟาร์มสบายๆเลยโอเคครับผมรีวิวประดับนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับอัปเกรด Power Hunter นะก็ประดับอาชีพข้างซ้ายของ Hunter นะก็ มาแบบโกงๆกันเลย อ่ะประมาณนี้ละกัน <laughs> ครับผมฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยละกันนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปแล้ว